สวัสดีค่ะ นี่คือฝักวานิลาสดๆนะคะ ดมอย่างนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่าต้องใช้แห้งๆ นี่ค่ะ
นี่เหรอต้นวานิลา
นี่คือ ฝักที่แห้งๆ
ไม้เลื้อยเหรอ
หอมมากค่ะ หอมกลิ่นวานิลา เขาก็จะเอาไปอบแห้งนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ซื้อไอศครีม ไอศครีมวานิลา นี่ค่ะไอศครีมวานิลาผสมเนื้อวานิลาสดๆเลยนะคะ
อ่า อ่า
แต่เดี๋ยวจะให้ชิมให้ดู
หนูกระป๋องหนึ่งพี่พร้อมกระป๋องหนึ่ง
หนูกระป๋องไม่รอกระป๋อง เอาเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวรถจะไปแล้ว โอเคขอบคุณค่ะ เอาไป
อืมอ่ะ
นกซื้อไอศกรีมให้เธอแล้วใช่ไหม
ให้แล้วให้แล้ว
อ่าโอเค นี่กำลังอัดอยู่นะ
ไหนฝักมันอะ
อ้าว
นี่กำลังอัดอยู่นะ
ไป
อ๋อ
ฝักนี่ดมดูสิ
อันไหนอะคะ
เอาเดี๋ยวเออนั่น
อ๋อขอบคุณค่ะ
หอมไหม
ต้นมันอะ
อืมอืม
ไปพอละ
บีนิดนิด
อืม
ฮะ
กดแดงๆแหละ
เอาเอายังไม่ได้กินเลย
ฮะ
กินยัง อ่า ดูสิคะเนี่ย หอมเหมือนฝักมัน
เขาผสมเนื้อวานิลาด้วยนะคะ
อืม ฝักมันนิ่ม
หอมนม แต่ไม่ค่อยหอมวานิลา
เอา เอา
แต่ก็ผสมฝักมันไปด้วยนะ
อันนี้อัดวิดีโอเลยเนี่ย
ผสมเนื้อวานิลาไปด้วยนะ
หอมค่ะค่ะ
หอมไหมคะหอมนะอ่า
กินเลย
เนี่ยลูกสาวลองลองท่านพิบูลนะครับ เนี่ย สวยไหมครับสวย
บ๊ายบายค่ะ
อืม
อืม
ไป